ลำพังการปลูกผักอย่างเดียว และรายได้เฉลี่ยวันละ สามร้อย บาทต่อครอบครัว คงยากที่จะช่วยให้ครอบครัวมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงวิถีชีวิตในกระแสสังคมทุนนิยม ดังเช่นปัจจุบัน หากไม่ปรับวิธีการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่ที่บ้านทุ่งกระโปรง ความสอดคล้องระหว่างวิถีการผลิตและวิถีการดำรงชีวิตของชุมชน ส่งให้ชาวบ้านสามารถพึ่งตนเองได้ รายได้เฉลี่ยวันละ สามร้อย บาท ก็เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในชุมชน
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลยครับ ช่วยทำให้คนเนี่ยได้มี ทัศนคติที่ว่าเราเปลี่ยนแปลงค่านิยมตัวเราขึ้นมา
การดำรงวิถีชีวิต
การดำรงวิถีชีวิตประจำวันเนี่ย
ฟุ้งเฟ้ออะไร
ฟุ้งเฟ้อเนี่ยทำให้เขาลดค่านิยมตรงนี้ลงมา หันมาใช้ของที่เราผลิตในชุมชนเราทำทุกอย่างที่เรากินเราไม่ต้องซื้อเขานะครับปลาแล้วก็เลี้ยงกันเองนะครับ เนี่ยแหละครับเราไม่ต้องไปซื้อตรงนั้น
สอดคล้องกับโครงการกินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา ของจังหวัดนครนายก ซึ่งรณรงค์ให้แก่ชาวบ้าน ความภาคภูมิใจประการหนึ่งของชาวทุ่งกระโปรง คือการที่มีชาวบ้านครอบครัวหนึ่ง สามารถประกอบอาชีพขายผัก และส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรี เป็นตัวอย่างแก่ครอบครัวอื่นๆ และก่อให้เกิดความภาคภูมิใจร่วมกัน
ปลูกแค่ใบกะเพราโหระพานี่ครับ ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทก็มีครับนี่นะครับ เขาไปยืนถ่ายรูปที่ป่ากะเพราแทนที่เขาจะไปยืนจัดเลี้ยงแล้วยืนถ่ายรูปเลี้ยงกันเฮฮาไม่เอาเขาไม่เอาแล้วก็ใส่
คุย
ใส่เสื้อกลุยมาแล้วมายืนถ่ายรูปคู่กับพ่อแม่ ที่สวนกะเพรา
เราเป็น
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจเลยครับผมเห็นผมก็ภาคภูมิใจ
เราเป็นผู้นำ
มีคำเปรียบเทียบบัณฑิตที่เรียนจบมหาวิทยาลัย แล้วออกไปทำงานในชนบทว่า ใส่ครุยลุยโคลน แต่ในกรณีนี้ คงจะกล่าวได้ว่า บัณฑิตของชุมชนทุ่งกระโปรง ใส่ครุยลุยสวน ยังไม่หลงลืมพื้นเพเดิมของตน